คุณยายเป็นคนไข้ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า และอาการหนักมากนอน ไอ ซี ยู มาเป็นเดือนเลย แล้วก็พอโพสต์โควิดก็มีอาการลองโควิดที่แบบยังมีอาการที่เหนื่อย แล้วก็เพลียมากๆ ช่วยเหลือตัวเองแทบไม่ได้เลยนอนบนเตียงตลอดเวลา ยังต้องให้ออกซิเจนอยู่ที่บ้าน คุณยายทักมาเพราะว่าต้องการดีท็อกซ์ให้ทานไฟเบอร์พรีไบโอติกเพื่อดีท็อกซ์ลำไส้เป็นระยะเวลา สอง สัปดาห์แล้ว และณตอนนี้กำลังจะเข้าสู่เทศกาลเจ จะแนะนำคุณยายนะคะว่าสามารถรับประทานต่อได้ เพราะไฟเบอร์พรีไบโอติกของเราเนี่ยเป็นสูตร J plus พรีไบโอติกไซโลโอลิโกแซคคาไรด์ได้มาจากซังข้าวโพด ซึ่งเป็นสารสกัดที่พรีเมียมมาก สามารถนำพาตัวเองเข้าไปจนถึงลำไส้ใหญ่ไปเป็นอาหารให้กับโปรไบโอติกหรือจุลินทรีย์ในลำไส้ได้ทำให้เกิดการปรับสมดุลระบบภูมิคุ้มกันที่ลำไส้ได้และสิ่งที่สำคัญไฟเบอร์พรีไบโอติกพลัสมีส่วนผสมของเบต้ากลูแคนด้วย รวบรวมไปด้วยผักและผลไม้ เทียบเท่ากับการที่เรารับประทานผักและผลไม้เกือบ ห้า กิโล นอกจากว่าการลองโควิดของคุณยายจะดีขึ้นแล้วเนี่ยสุขภาพร่างกายอื่นๆก็แข็งแรงขึ้นด้วย เป็นการปรับสมดุลระบบการทำงานของลำไส้และระบบภูมิคุ้มกันโดยตรง คุณยายมีโรคประจำตัวอย่างอื่นร่วมด้วย ต้องคุมอาการของโรคเรื้อรังที่มีอยู่ด้วยไฟเบอร์พรีไบโอติกพลัสเบต้ากลูแคนหนึ่งสามหนึ่งหก ไม่มีส่วนผสมของยาระบาย สามารถทานได้อย่างต่อเนื่องค่ะ